ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครเพนนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่มานานแล้วนะครับผมนะก็มี orb ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ซึ่ง orb นะครับสามารถหาได้จากโลกหนึ่งนะครับเราต้องไป craft เอานะก็วิธีการ craft นะครับก็เราต้องไปลงที่โหมดฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าโหมดฟาร์มนะลงตรงไหนนะซึ่งโลก1กับโลก2เนี่ยก็ลงเหมือนกันเลยนะนี่ครับเข้ามาที่นี่แล้วก็กดมาที่อันที่2นะ นี่ครับก็จะมีอันที่3นี่นะครับผมแต่ถ้าโลก1ก็จะมีแค่ฟาร์มอันเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อกดอันนี้ไปนะครับ เราก็เล่นนะครับ แล้วก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ไปแลกของนะครับที่โลกหนึ่งนะประมาณนี้นะครับสำหรับ orb ของเพนเนาะโอเคครับสำหรับเพนนะครับก็มี blessing นะครับผมแล้วก็เป็นธาตุไฟนะครับผมโอเคแล้วก็ boost damage นะครับ 20%นะครับไม่ boost ตังนะ โอเคนะครับแล้วก็นี่ก็คือ blessing ของเพน นี่เลยนะครับ ซึ่งเพนนะครับตอนนี้นะณตอนนี้นะครับยังไม่มีเข้าตู้นะ ก็เพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งจะเอาออกไปนะครับผมก็รอให้ มัน rerun กลับมานะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีเนาะสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับค่าวางเริ่มต้นนะครับอยู่ที่500นะครับนี่เลย เมื่อวางไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับวางไปแล้วก็ไม่สามารถขายได้นะ วางได้แค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันการโจมตีนะครับเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับผม นี่ เป็นการเหมือนชาร์จและยิงนะครับ โอเคประมาณนี้ ก็นะครับลืมบอกไปเลยนะครับ ว่าตัวนี้นะครับวางแล้วก็จะตีแอร์เลยนะ แล้วก็นะครับเป็นการตีCircle AOE นะครับ แต่อันนี้มันเขียนว่า AOE นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงนะ ก็ damage นะก็อยู่ที่ 39,000 นะครับ วินาทีการโจมตีอยู่ที่ 6 วินะครับ ระยะ 40 อัพขั้นแรกนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 4,500 นะครับ damage จาก 39,000 นะครับ เพิ่มเป็น 120,000 นะ โอเค อันนี้ก็จะ summon นะครับ ตัวออกมานะครับ นี่เลย นะครับ เรามาดูกันที่เพนก่อนแล้วกันนะ ตัวหลักนะครับ โอเค ตัวหลัก เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันก่อน นี่เลย โอเค นี่ครับ ของแต่ละตัวนะ นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันของแต่ละตัว โอเค ประมาณนี้นะครับ มาเรามาอัพเพนกันต่อเลยครับผมค่าต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 8,000 นะครับ เพิ่มเป็น 540,000 นะครับ วินาทีการโจมตีนะครับ จาก 6 วิเพิ่มเป็น 9 วินะครับ ระยะ 40 เพิ่มเป็น 70 การโจมตีเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นทางด้านของการโจมตีแบบทรงโคนนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้เซออกมา โอเคครับมันรีวิวค่อนข้างยากเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะขอใช้วิธีการ control ในการรีวิวแล้วกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูเพลงกันนะครับอันนี้นะครับ skill นะครับต่อจากเมื่อกี้เลยดูใหม่นะครับอีกรอบ นี่ก็จะเป็นการ summon นะครับแล้วก็ ปล่อยมาอย่างนี้ซึ่งนารุโตะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือตัวอะไรนะเพราะว่าไม่เคยดูนะครับ นี่เลย ก็เสกออกมาประมาณนี้นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับชื่ออยู่ที่ 12,000 นะครับ damage จาก 500,000 เพิ่มเป็น 980,000 นะครับขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 25,000 นะครับ damage จาก 980,000 นะครับเพิ่มเป็น 1,700,000 นะครับ โอเคตอนนี้ก็จะตีเป็น Full AOE นะครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกัน นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวเดิมเลยนะครับแต่อันนี้จะปล่อยเป็นการปล่อยเป็นโซ่เนาะ โอเคดูอีกรอบครับ นี่ประมาณนี้ ปล่อยเป็นโซ่ไป อัพขั้นต่อไปนะครับใช้อยู่ที่ 800,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น2,900,000 นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้อยู่ที่ 12 ล้านนะครับ damage จาก 2 ล้านนะครับเพิ่มเป็น120 ล้านนะครับ วินาทีการโจมตีนะครับจาก 9 วิเพิ่มเป็น 26 วินะครับ ระยะจาก 70 เพิ่มเป็น 100 โอเคตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะครับ ก็จะตีเป็น Circle AOE แทนนะครับ โอเค นี่ครับ ปึ๊บ ปล่อยเป็น เหมือนหลุมดำหรือเปล่านะครับนี่แล้วก็รวม ใช้เหมือนน่าจะเป็นทรายนะครับ ทรายหรือว่าอะไรนี่แหละ โอเคครับเรามาดูใหม่กันอีกรอบนะ โอเคนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ ยิงไปนะครับ ก็จะเป็นการเหมือนปล่อยเป็นหลุมดำนะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแล้วก็รวบรวมนะครับก้อนหินนะครับตาม map นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ตัวละครเพจเรานะครับก็จะยิงไปอีกรอบหนึ่ง นี่ชาร์จลำแสงแล้วก็ยิงไปอย่างนี้ แค่นี้ครับผมก็ แล้วก็ลูกบอลนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ skill ของเพจเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร พวกนี้กันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill เป็นยังไงนะ โอเคผมจะเริ่มจากตัวขวาสุดก่อนเลยแล้วกัน มา นี่นะครับตัวนี้ซึ่งไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะไอ้พวกตัวอันนี้นะครับที่เพนเขาเสกมานะ โอเคเรามาดู damage เริ่มต้นกันก่อนเลยดีกว่านะครับ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 47,000 นะครับ วินาทีการโจมตีนะครับอยู่ที่3วินะครับระยะ55วางไปก็จะตีแอนเลยนะครับเป็นธาตุไฟหมดเลยนะ โอเค เรามาดู skill กันนะครับ ปึ๊บ นี่ warp แล้วก็ไปเหยียบนะครับ นี่โอเคเป็นประมาณนี้ ก็จะตีทีละ3วินะครับ โอเค ก็อัพขั้นแรกนะครับใช้อยู่ที่ 15,000 นะครับ damage จาก 40,000 นะครับเพิ่มเป็น 330,000 นะครับ โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 30,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 880,000 นะครับ วินาทีการโจมตีจาก 3 วิเพิ่มเป็น 4 วินะครับ ระยะ 55 เพิ่มเป็น 80 โอเค เอามาดูกันว่าแอนิเมชันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่ามันคือ skill อะไรนะ นี่ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้อยู่ที่1,400,000นะ ก็ damage เพิ่มเป็น3,600,000นะครับ ระยะจาก 80 เพิ่มเป็น 100 นะครับ ก็ skill ก็เหมือนเดิม นี่ skill เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรกนะครับ มาดูที่ตัวต่อไปเลยครับผม โอเค ผมจะเอาตัวนี้แล้วกัน โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 41,000 นะครับ วินาทีการโจมตีนะครับอยู่ที่ 2.5 วินะครับ ระยะ 60 โอเค เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกัน โอเค เป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับ วงก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะ โอเค แต่มันตีเร็วนะครับ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะ โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นแรก ใช้เงินอยู่ที่ 15,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 320,000 นะครับ ระยะจาก 60 เพิ่มเป็น 70 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 25,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 620,000 นะครับ ระยะจาก 70 เพิ่มเป็น 80 โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 1,600,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 5 ล้านนะครับ แล้วก็วินาทีการโจมตีนะครับจาก 2.5 วิเพิ่มเป็น 5 วินะครับ แล้วก็ระยะ 80 เพิ่มเป็น 100 โอเค อัพตาละ ก็วง Circle AOE ก็เล็กเหมือนเดิมนะครับ นี่ ก็เป็นการเหมือน ไม่รู้ว่ามันคือท่าอะไรนะ ปึ๊บ นะครับ มันคล้ายๆเหมือนเป็นการดึงวิญญาณเหมือนกันนะ นี่ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยครับผม ตัวต่อไปนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ โอเค ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ นี่ โอเคครับ damage เริ่มต้นของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 89,000 นะครับ วินาทีการโจมตีอยู่ที่ 6 วินะครับ ระยะ 40 โอเค ก็การโจมตีนะครับ เป็นการโจมตีแบบทรงโคนนะ มาดูแอนิเมชันกัน ปึ๊บ เหมือนรวมพลังแล้วก็แทงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็แทงไปประมาณนี้ โอเค อัพขั้นแรกนะครับ ใช้กันอยู่ที่ 25,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 770,000 นะครับ ระยะ 40 เพิ่มเป็น 50 โอเค ก็จะตีเป็น Circle AOE แทนนะครับ นี่ มันเป็นเหมือนหลุมดำนะ นี่เลยประมาณนี้นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับเช่นอยู่ที่ 22,000 นะครับก็จะเพิ่ม damage นะครับเป็น1,300,000นะครับแล้วก็จะตีไฮบริด โอเค ท่าก็ยังเป็นท่าเหมือนเดิมอัพขั้นต่อไปนะครับเช่นอยู่ที่1,300,000นะครับ damage เพิ่มเป็น3,400,000นะครับ วินาทีการโจมตีนะครับจาก6วิเพิ่มเป็น8วินะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะตีเป็น Full AOE ด้วยนะ โอเค แอนิเมชัน เหมือนปล่อยอะไรข้างบนเอาใหม่นะครับมันมองไม่เห็นนะนี่ครับปล่อยไปนะ โอเคมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ระเบิดนะ นี่ ดูอีกรอบครับ ปึ๊บนี่ครับรวมแล้วก็ระเบิดนะประมาณนี้นะครับ โอเคเราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยครับผมโอเคครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ damage เริ่มต้นอยู่ครับอยู่ที่ 64,000 นะครับวินาทีการโจมตีอยู่ที่4วินะครับระยะ50โอเค เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นการโจมตีแบบ Circle AOE นะครับวงเล็กเหมือนเดิม โอเค นี่ครับ เป็นการเหมือนล็อกเป้านะครับแล้วก็ยิงเป็น missile ไป นี่ นะครับประมาณนี้อัพขั้นต่อไปนะครับเช่นอยู่ที่ 38,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 436,000 นะครับแล้วก็ระยะนะครับเพิ่มเป็น 50 นะครับเป็น 60 เนาะ โอเคก็จะตีเป็นทรงโคนนะ โอเคเฮ้ยอันนี้มันยังไงอะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่นะครับ อ่ะนะครับ ปึ๊บนี่ยิงเป็นเหมือนลำแสงนะประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับที่อยู่ที่ 10,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 880,000 นะครับวินาทีการโจมตีนะครับจาก4วิเพิ่มเป็น6วิ โอเคอันนี้จะตีเป็น Full AOE นะครับโอเคมา เอ้า มันไม่มีแอนิเมชันเหรอเดี๋ยวนะ เหมือนทำอะไรสักอย่างครับแต่แอนิเมชันมันไม่ออกนะนี่ โอเคเหมือนมันยิงอยู่นะครับแต่แอนิเมชันมันไม่ออกนะเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับอัพขั้นต่อไปนะครับที่อยู่ที่1,400,000นะครับ damage เพิ่มเป็น2,400,000แล้วก็ระยะ60เป็น80โอเคอันนี้ก็อัพตันที่เรียบร้อย นี่เลยครับผม มันเป็นการล็อกเป้าแล้วก็ยิงไปรอบๆตัวเลยนะ โอเคประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนคล้ายๆ missile โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยครับโอเคครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะก็ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 63,000 นะครับวินาทีการโจมตีอยู่ที่6วินะครับระยะ50แล้วก็ตัวนี้นะครับวางไปก็จะตีแอร์เลยเนาะ โอเคเรามาดูแอนิเมชันกันนะครับตัวนี้ครับโจมตีเป็น Circle AOE นะครับวงก็ใช้ได้นะครับ โอเคนี่ มันเป็นเหมือนหางแมงป่องหรือว่าตะขาบนะ ครับนี่ทุบพื้นนะครับก็นี่ มันคล้ายๆหางแมงป่องนะโอเคครับดูอีกรอบ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ อัพขั้นแรกนะครับใช้อยู่ที่ 28,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 740,000 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้อยู่ที่ 13,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 1,200,000 นะครับ ระยะจาก 50 เพิ่มเป็น 80 นะครับ โอเค การโจมตีก็จะเป็น Circle AOE เหมือนเดิมเรามาดูแอนิเมชันกันนะครับ ปึ๊บ ปล่อยมันเป็นอะไรเหมือนกบเลยอะโอเคดูอีกรอบครับ ปึ๊บ นี่ปล่อย มันเหมือนหมีแพนด้าเหมือนกันนะเนี่ย เอาใหม่ ปึ๊บ นี่ น่าจะเป็นหมีแพนด้านะโอเค ประมาณนี้นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้อยู่ที่1,300,000นะครับ damage นะครับเพิ่มเป็น4,300,000นะครับระยะ 80 เป็น 100 นะครับแอนิเมชันก็น่าจะแอนิเมชันเดิม โอเคเป็นการปล่อยหมีมานะโอเคนะครับเราไปดูกันที่ตัวสุดท้ายเลยครับผมโอเคครับเรามาที่กันที่ตัวสุดท้ายเลยนะก็ตัวนี้นะครับมีความสามารถนะครับเพิ่มเลือดฐานได้นะครับผมแล้วก็ธาตุไฟเช่นกันนะครับ ก็ HP นะครับต่อ wave ก็คือจะเพิ่มเลือดนะครับ ฐานของเราเนี่ย 1,400 นะครับต่อ wave เนาะแล้วก็ระยะ 40 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวนี้นะครับมี damage หรือเปล่านะโอเค รู้สึกว่าตัวนี้นะครับตีไม่ได้นะครับไม่มี damage เนาะ โอเคถ้างั้นเรามาดูกันที่การอัพเลยแล้วกันนะครับ อัพขั้นแรกนะครับใช้กันอยู่ที่ 40,000 นะครับ การเพิ่มเลือดนะครับจาก 1,400 ครับเพิ่มทีละ2,700,000นะครับ โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับใช้กันอยู่ที่ 25,000 นะครับ เพิ่มเลือดฐานนะครับจาก 5 ล้านเพิ่มเป็น 14 ล้านนะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้กันอยู่ที่1,400,000นะครับเพิ่มเลือดฐานทีละ 40 ล้านนะครับนี่เลยประมาณนี้ นี่ก็จะถ้าเรากดเนี่ยถ้าเรา control อยู่เนี่ยถ้าเรากดคลิกไปนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดฐานนะ แต่มันก็จะมีระยะ cooldown มันอยู่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ ทุกตัวนะครับ นี่เลยของเพนะ ก็ตัวที่ผมชอบนะครับที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี่นะครับตัวหลักแล้วล่ะนะครับรู้สึกว่าเท่สุดละมาเดี๋ยวเรามาดูเมื่อทุกตัวนะครับโดน buff นะ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับมาเรามาดูกันโอเคครับเรามาดู damage เริ่มต้นกันก่อนนะ damage ตัวนี้นะครับอยู่ที่3,600,000นะครับ5 ล้านนะครับ3,400,000 120 ล้าน2,400,000 4,300,000 59 ล้านนะครับอันนี้คือ damage เพิ่ม เลือดฐานนะ โอเค buff ไปเลย มาที่เพลเลยครับก็จะตีทีละ420 ล้านนะ แล้วก็เพิ่มเลือดฐานนี่ไม่รู้สึกว่าไม่ได้เพิ่ม damage นะ59 ล้านเหมือนเดิมนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็น15 ล้านนะครับตัวนี้ 8.5 แล้วก็อันนี้12 ล้านนะครับอันนี้17 ล้านอันนี้11 ล้านโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ การรีวิวของเพจนะครับโอเคนะครับถ้ามีตรงไหนที่ผมลืมพูดไปหรือว่าพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ